สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ thanaprom 45 แผ่บุญเป็นกุศล ครั้งนี้จะมาแนะนำวิธีสร้างกุศลบุญบารมี โดยไม่ต้องเสียเงิน หรือใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทอง มีหลายท่านเคยสนทนากัน บอกว่าไม่มีเงินไม่มีทรัพย์อะไรจะไปทำบุญทำทานหรอก บางครั้งแค่จะหากินในวันหนึ่งๆก็ไม่มีเงินจะซื้อหาอะไรแล้ว ตนเองไม่รวย ไม่มีเงินอย่างคนอื่นเขา คงไม่ได้ทำบุญสร้างบารมีเหมือนคนอื่นเขา ท่านที่มีทรัพย์น้อย อย่าได้คิดว่าตนเองได้ทำบุญแค่เล็กน้อยครับ ทำบุญไม่มีคำว่าน้อย เพราะกำลังใจกำลังศรัทธานั้นมันเต็มร้อย หรือเกินร้อยเลยก็ว่าได้ ลองเปรียบเทียบ คนมีเงิน1 ล้านบาท ทำบุญ100,000 บาท กับคนมีเงินเพียง100 บาท ทำบุญ10 บาท เทียบกันเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ต่างกันเลย ถ้าเอาจิตใจเป็นตัววัดแล้ว จะจนหรือรวย ทำบุญไปแล้วไม่ต่างกันเลยครับ การสร้างบุญบารมีนั้น ที่จริงก็ประกอบไปด้วย ทาน ศีล สมาธิ ภาวนา แต่ในกรณีที่บางท่านไม่มีเงินไม่มีทรัพย์ แล้วจะสร้างบุญบารมีกันได้อย่างไร มาดูกันครับว่ามีวิธีไหนบ้าง 1. ให้ท่านมีจิตยินดีกับผู้ที่ทำบุญทำทานทั้งหลาย ให้ตั้งจิตร่วมอนุโมทนาบุญ หรือเรียกว่าอนุโมทนามัย ด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่น้อยใจตนเอง ไม่คิดอิจฉาว่าเขารวย จงยินดีในบุญในความดีที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ทำบุญทำทาน ท่านก็จะได้รับส่วนบุญด้วย เทพยดาก็จะรับรู้ได้ถึงจิตใจอันดีงามของท่าน เวลาเทพยดาอำนวยพรให้ พรนั้นก็จะส่งต่อมาเป็นทอดๆถึงท่านที่มีจิตใจอนุโมทนาบุญด้วยอย่างแน่นอน เพราะท่านมีจิตคิดบวกที่เปิดรับดีแล้ว แม้ว่าท่านจะไม่ได้บริจาคเงินบริจาคทรัพย์ด้วยตนเองก็ตาม 2. การสวดมนต์และการทำสมาธิภาวนาที่บ้านอย่างมีสติ ไม่ใช่ทำอย่างงมงาย นั่งรอนอนรอแต่โชคลาภวาสนา ลุ่มหลงในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อย่างเดียว เท่าที่รู้มาและประสบมาด้วยตนเอง พบว่าหลายท่านที่นิยมสวดมนต์และทำสมาธิภาวนาเองที่บ้าน ล้วนแล้วแต่มีชีวิตอาชีพการงาน ความเป็นอยู่ที่ดี ประสบความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรือง มีความสงบสุขร่มเย็น เพราะเป็นผู้มีสมาธิ มีสติ และเกิดปัญญาในการไตร่ตรอง และกระทำทุกอย่างโดยมีเหตุผล โดยเกิดความเห็นชอบ รู้สิ่งควรไม่ควร รู้ผิดชอบชั่วดี ใจเย็น มีความรอบคอบ จะรู้เท่าทันจิตและอารมณ์ของตนเอง ก่อนที่จะแสดงความคิดเห็น หรือกระทำอะไรออกไป เป็นผู้ที่มีพลังจิตที่สงบ จึงจะสามารถเปิดรับพลังดีๆทั้งหลายรอบตัวได้ สิ่งดีๆ ผู้คนกัลยาณมิตรที่ดีก็จะเข้ามา โอกาสและเรื่องดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชีวิต สิ่งที่ดีที่สุดคือ ทำให้ท่านมีสติอยู่กับปัจจุบันทุกขณะอย่างสงบระงับ เรื่องเดือดร้อนทุกภัยใดๆ จากการกระทำที่วู่วาม ความโกรธ โมโห โลภ หลง อิจฉาริษยา อาฆาตพยาบาท ทะเลาะวิวาท การให้ร้ายผู้อื่น ความหลงผิด และการกระทำที่เลวร้ายต่างๆ ก็ย่อมไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับ 3. ใช้แรงกายของท่านในการทำบุญ หรือใช้พละกำลังแรงกายเป็นทาน เมื่อท่านไม่มีทรัพย์ ก็ให้ใช้กำลังแรงกายในการทำบุญ สร้างบารมี เช่น ไปร่วมแรงกายในการก่อสร้าง ช่วยกันขนอิฐหิน ดินทราย โบกปูน เทปูน ก่อสร้างโบสถ์ วิหาร เจดีย์ หอฉัน โรงครัว ห้องน้ำ หรือสิ่งก่อสร้างสาธารณูปโภค สิ่งก่อสร้างอันเป็นสาธารณประโยชน์ทั้งหลาย หรือแม้แต่ช่วยกันทำความสะอาด หรือปรับภูมิทัศน์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดสวยงาม ก็เป็นบุญกุศลเช่นกัน ซึ่งทางวัดหรือหน่วยงานนั้นๆ จะมีการประกาศขอความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ หรือมีเจตนาที่ต้องการให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสทำบุญทำกุศล สร้างบารมีร่วมกัน เป็นการรวมกำลังคนในการก่อสร้างให้สำเร็จเสร็จสิ้นได้อย่างรวดเร็ว ในส่วนนี้ผู้ที่มีทรัพย์ก็เป็นผู้ออกทุน ผู้ที่ไม่มีทรัพย์ก็ยินดีใช้กำลังแรงกายช่วยเหลือเต็มที่ เกิดบุญกุศลร่วมกัน บุญเช่นนี้มีอานิสงส์ส่งผลแน่นอน เช่น บางท่านที่ขาดที่อยู่อาศัย ไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง ติดขัดเกิดปัญหาในเรื่องที่อยู่อาศัย เมื่อมีโอกาสได้ใช้กำลังแรงกายในการสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์ หอฉัน กุฏิพระเป็นต้น ปรากฏว่าชีวิตเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ บุญวาสนาส่งผลให้ได้มีโอกาสมีบ้านที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง ไม่มีอุปสรรคในการผ่อนส่ง หรือซื้อบ้านซื้อที่ดิน หรือก่อตั้งบริษัทโรงงาน ธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ดำเนินการได้อย่างสะดวก มีโอกาสครอบครองบ้าน ที่ดิน โรงงาน หรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆ เป็นกรรมสิทธิ์ของตนเอง เรียกว่าไม่เดือดร้อนที่อยู่อาศัย ส่วนอานิสงส์ของการอุทิศแรงกายสร้างถนนหนทางเข้าวัด ก็จะส่งผลให้เป็นผู้ที่เดินทางไปแห่งหนไหน ก็ไม่ตกระกำลำบาก เดินทางสะดวกปลอดภัยโดยสวัสดิภาพในทุกที่ หรือการเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือผู้ประสบภัย ประสบความทุกข์ยากทั้งหลาย จะส่งผลให้ท่านเมื่อตกทุกข์ได้ยากประสบภัยต่างๆ ท่านจะได้รับการช่วยเหลือให้รอดพ้นจากทุกภัยเสมอครับ 4. การบริจาคโลหิต หรือการเสียสละโลหิตเป็นทาน ไม่ต้องใช้ทรัพย์ใดๆ แต่ใช้เลือดของตนเอง พร้อมด้วยความเอื้อเฟื้อเมตตากรุณา นับว่าได้สร้างบุญกุศลมาก เป็นการยอมเสียสละเลือด ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการไหลเวียนหล่อเลี้ยงชีวิตของตนเองให้แก่ผู้อื่น ช่วยให้ผู้ที่สูญเสียโลหิต หรือป่วยโดยโรคระบบโลหิต ได้รับเลือดไปใช้ในการรักษาและมีชีวิตต่อไป ถ้าท่านใดมีสุขภาพแข็งแรง และมีเลือดที่บริสุทธิ์ สะอาด ก็สามารถบริจาคได้ครับ อานิสงส์ของการบริจาคเลือดคือ ส่งผลให้เป็นผู้ที่มีอายุยืนยาว ผิวพรรณและสุขภาพร่างกายดีขึ้น เพราะร่างกายของผู้ที่บริจาคโลหิต จะมีการสร้างเลือดใหม่ที่บริสุทธิ์ให้แก่ร่างกาย แทนเลือดเดิมที่บริจาคไป ท่านย่อมได้รับการยกย่อง ถึงความเสียสละ กล้าหาญ เมื่อถึงคราวทุกข์ยากลำบาก หรือเกิดภัยอันตราย ย่อมรอดพ้นและแคล้วคลาดปลอดภัยเสมอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพยดา พญายมราช ย่อมเมตตาคุ้มครองช่วยเหลือเสมอ 5. การให้ธรรมะและความรู้เป็นทาน การให้ความรู้ ให้คำแนะนำปรึกษาจากประสบการณ์ความรู้ความสามารถของตัวท่านเอง ที่ถูกต้องชอบธรรม ที่ผ่านการไตร่ตรองพิจารณาอย่างรอบคอบ มีเหตุผล อันถูกต้องเหมาะสมของตนเองอย่างดีแล้ว โดยไม่หวังผลตอบแทน ทำให้สังคมและผู้คนทั่วไป หรือแม้แต่คนเพียงคนเดียวมีชีวิตและดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง พบความสุข ความสำเร็จ ความเจริญ ย่อมส่งผลบุญกุศลตอบแทนต่อผู้ให้เสมอครับ อย่างน้อย ความสุขใจยินดีต่อผู้อื่น ย่อมเกิดกับเรา เป็นจิตที่ประเสริฐมากเช่นกันครับ 6. การแผ่เมตตาจิตในทุกที่ที่เราอยู่และเดินทางไป ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไปที่ไหน ให้มีจิตที่ประกอบด้วยเมตตากรุณา มีจิตแผ่เมตตาให้กับสถานที่นั้นๆ แผ่เมตตาให้แก่เจ้าที่เจ้าทาง วิญญาณ ผี สัมภเวสี เปรต อสุรกาย ผู้คนและสรรพสัตว์ รวมถึงเทพ พรหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลสถานที่นั้นๆ อานิสงส์นี้จะส่งผลให้ท่าน ไม่ว่าเดินทางไปที่ไหน อยู่แห่งหนใด จะได้รับความรัก ความเมตตาช่วยเหลือดูแลด้วยดี มีความสงบสุขร่มเย็น และแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายสิ่งเลวร้ายทั้งปวงครับ สิ่งที่แนะนำมานี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านได้บ้างไม่มากก็น้อย สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน รับชมสาระธรรมหลากหลายของทางช่อง thanaprom 45 แผ่บุญเป็นกุศลด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม โชคดีมีความสุขความเจริญทุกท่านครับ